ถ้าชนกันเราต้องติดต่อประกันภัยยังไง เป็นคำถามที่ดีมากเลยนะคะ หลายคนที่ทำประกันแต่ไม่เคยเกิดเรื่อง แล้วเราก็เลยไม่เคยคิดใช่ไหมว่า เอ๊ะ แล้วถ้าเกิดเหตุจริง ๆ ขึ้นมาเนี่ย เราจะต้องติดต่อกับบริษัทประกันของเรายังไง ซ้ำร้ายบางคนเนี่ยทำประกันไปแล้วยังไม่รู้เลยด้วยซ้ำว่าทำกับบริษัทอะไร สิ่งแรกที่เพื่อนๆต้องรู้นะคะคือ 1. เราทำพรบและประกันไว้เนี่ยกับบริษัทประกันอะไร หากเกิดเหตุนะคะ ถ้าอุบัติเหตุครั้งนั้นมีคนได้รับบาดเจ็บ เราจะต้องโทรแจ้ง call center ของทั้งบริษัทประกันของพรบและบริษัทประกันรถยนต์ที่เป็นภาคสมัครใจค่ะ เพราะกฎหมายกำหนดไว้ว่าเมื่อเกิดเหตุทางรถนะคะ หากเราเป็นฝ่ายผิด การจะใช้สิทธิ์เยียวยาทางฝั่งคู่กรณีเนี่ยจะต้องใช้สิทธิ์จากพรบก่อนเสมอ เมื่อวงเงินของพรบเกินจึงจะสามารถมาใช้ของภาคสมัครใจได้ ดังนั้นนะคะ พรบก็มีความสำคัญมากๆ เช็คให้ดีว่าเป็นคนละบริษัทเดียวกันกับภาคสมัครใจหรือเป็นบริษัทเดียวกัน เมื่อเกิดเหตุแล้วมีคนได้รับบาดเจ็บจำเป็นต้องโทรแจ้งทั้งสองที่ค่ะ และที่สำคัญนะคะ เมื่อมีคนได้รับบาดเจ็บเราต้องรีบโทรแจ้งกู้ชีพกู้ภัยหรือสายด่วน 1669 รวมถึงโทรแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจในท้องที่ด้วย ที่สำคัญนะคะ ห้ามตกลงอะไรใด ๆ กับคู่กรณี ก่อนที่เจ้าหน้าที่ของบริษัทประกันของเราจะมาถึง เพราะการเจรจาทุกครั้งค่ะ เจ้าหน้าที่ของบริษัทประกันของเราจะต้องรับรู้ร่วมกัน ย้ำนะคะ เกิดเหตุห้ามตกลงกันเองก่อนที่เจ้าหน้าที่ของบริษัทประกันของเราจะมา มีสติก่อนสตาร์ทและที่สำคัญต้องมีพรบและประกันภาคสมัครใจด้วยค่ะ ขับขี่ปลอดภัยทุกเส้นทางนะคะ ครูเอ๋วัชราวลี เอกเอประกันภัย ประกันภัยอุ่นใจ ให้มืออาชีพดูแล